หากพระรหัสดีงามนะนะเริ่มต้นใหม่เนี่ย หอมหวานสดชื่นนะคนเก่าอาจจะเลี้ยวกลับมาคบกันใหม่หรือไปเจอคนใหม่เลยจะเจอคนใหม่จะเจอคนเก่าจะเจอยังไงก็ช่างความรักของลัคนาราศีพิจิกหากพระรหัสไม่เสียหาย หวานชื่นครับ นะแต่หากพระรหัสเสียล่ะ ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับช่องทายดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีพิจิกนะครับเป็นการทำนายดาวจร หกเดือนแรกของปีหกแปดเนี้ยนะครับ ผมจะใช้ดาวปีเป็นจุดตั้งต้นในการทำนายก็คือพระเสาร์ราหูและพระฤหัสบดีนี่ครับนะฮะเพราะดาวเดือนขยับทุกเดือนผมก็มีคลิปในแต่ละเดือนอยู่แล้วนะฮะและนี่เป็นคลิปแยกออกมาคือทายเป็นเดือนทายอยู่แล้วทุกๆเดือนนะทุกลัคนาทุกราศีนะฮะ อันนี้จะทายครึ่งปีแรกนะฮะก็ใช้ดาวปีแหละเป็นจุดตั้งต้นในการทำนายนะครับเริ่มจาก พระฤหัสบดีก่อนนะครับ พระฤหัสบดีเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญมากๆของลัคนาราศีพิจิกนะฮะเพราะพระฤหัสเนี่ยมาจากธนูครับ พบกระดุมพระกระดุมพระแปลว่ารายได้ครับการเงินคุณเนี่ยพบการเงินน่ะอ่ะนะ วันนี้เดี๋ยวนี้พระรหัสมาอยู่ในราศีพฤษภนะฮะพบปัตตานีครับนะฮะปัตตานีแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาและมีดาวการเงินมาสถิตนะนะฮะ อย่างน้อย ลัคนาราศีพิจิก พระรหัสก็เล็งดวงชะตาอยู่ครับ นะฮะ พระรหัสเนี่ยเป็นดาวการเงินพอมาเล็งเหมือนกับ มีเงินมีทองมาอยู่เบื้องหน้าฉันเนี่ยอ่านะมีเงินมีทองมาอยู่เบื้องหน้าฉันเปิดประตูบ้านไปเจอเงินเจอทองและยังไงสำคัญที่ว่าหยิบได้หรือเปล่านั่นน่ะสินะดาวการเงินมาเล็งหยิบได้หรือเปล่านั่นแหละนั่นแหละสำคัญตรงนี้นะ ทีนี้อ้าว ลัคนาก็เดียวกันราศีเดียวกันดาวจรก็ดาวเดียวกันสถิตอยู่ที่เดียวกัน ทำไมจะหยิบไม่ได้อะถ้าหยิบไม่ได้ก็หยิบไม่ได้เหมือนกันสิหยิบได้ก็ต้องหยิบได้เหมือนกันสิ ไม่ใช่ครับนะเพราะอะไร เพราะบริบทของดวงดาวเนี่ยแต่ละคนเนี่ย เขาไม่เหมือนกันครับ คุณจะเป็นพิจิกเหมือนกัน ดาวอะไรก็เหมือนกันความหมายดาวเดียวกันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันแต่ต้องทายไม่เหมือนกันทำไมถึงทายไม่เหมือนกันอย่างที่บอกบริบทแห่งดวงดาวครับนะ บริบทของดวงดาวเนี่ยหมายถึงเข้ามาดีหรือมาร้ายล่ะครับนะถ้ามาดีพระรหัสเป็นเรียกว่ามาอย่างดีๆเนี่ย ส่องเข้ามาถึงดวงชะตาเนี่ยเนี่ยตรงข้ามเนี่ยส่องถึงอยู่แล้วนะฮะเล็งแบบ เส้นตรงเลยอะพอแป๊บพอแป๊บวางเลยปุ๊บตรงๆเลยนะฮะ หากพระรหัส บริบทไม่ได้เสียหายอะไรเลย ลัคนาราศีพิจิก คุณจะมีเงินมีทองเข้ามาในชีวิตครับ นะฮะหรือไปอยู่ในภพปัตตนิ คู่ครองนำเงินนำทองมาสู่ฉันอันนี้ก็ทายได้ครับ นะฮะหรือจะเรียกว่า คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นำเงินนำทองมาสู่ฉันอันนี้ก็ทายได้ครับลักษณะพฤหัสไม่เสียเนี่ยนะฮะไม่มีความเสียหายกับพฤหัสพิจิกคนไหนเป็นอย่างนั้นก็หยิบเงินก้อนนี้ได้ครับ นะฮะหยิบเงินก้อนนี้ได้แต่หากพฤหัสเกิดความเสียหายล่ะอ่านะฮะบางคนเขาดีนะบางคนเขาร้ายนะอย่าลืมถึงทายเหมือนกันไม่ได้ไงเล่า นะครับบางคนบอกโอ้ยอย่างนี้ใครก็ทายได้ทายทีทายได้ก็ต้องทายให้ถูกถูกหลักถูกการนะ <laughs> นะเห็นไหมบางคนทำไมพิจิกเขาหยิบเอาหยิบเอาบางคนทำไมทำไมหยิบไม่ได้นะก็บริบทพระรหัสเขาเสียหายไงล่ะ หากพระรหัสเสียหายเกิดอะไรขึ้นล่ะ สักครู่ดีๆเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะถ้าเสียล่ะ ก็ต้องระวังความเดือดร้อนทางการเงินครับ อันดับแรกเลยระวังความเดือดร้อนทางการเงินหากพระรหัสเกิดความเสียหาย ระวังคู่ครอง นำปัญหาทางการเงินมาพึ่งพาคุณแหละหรือมีความเดือดร้อนมาสู่คุณละ <coughs> คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะฮะนำปัญหาทางการเงินมาสู่คุณเห็นไหมต่างกันยังต่างกันทันทีครับ อะไรทำให้แตกต่างบริบทของดวงดาวครับ นะฮะดาวดีคุณได้ดาวร้ายคุณก็เสียล่ะ นะครับนะฮะเรียกว่าเปิดประตูมาเนี่ยเจอเรื่องปวดหัวทางการเงินเลยแหละถ้าดาวเสีย ถ้าดาวดีเปิดประตูมาหยิบเงินหยิบทองแล้วทีนี้สบายใจนะอย่างนี้เป็นต้นครับนะพฤหัสนอกจากเป็นดาวการเงินคุณแล้วเขายังมาจากที่ราศีมีนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าภพปุตตะครับ ปุตตะแปลว่าการริเริ่มอะไรใหม่ๆ ถ้าหากพฤหัสดีงามเนี่ยนะฮะ เหมือนกับคุณมีเหตุจะร่วมหุ้นร่วมทุนกับใครสักคนหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นครับและเกิดความดีงามครับ นะหรือบางทีฉันจะเริ่มต้นอะไรร่วมกับสามีฉันฉันจะเริ่มต้นอะไรร่วมกับคนที่ฉันรักก็ได้อะนะฮะเริ่มกระทำการอะไรบางอย่างน่าจะเป็นการลงทุนครับแบบนี้นะน่าจะเป็นการลงทุนร่วมอะนะฮะใช้เงินใช้ทองในการลงทุนครั้งนี้นะแต่ถ้าพฤหัสไม่เสียการลงทุนครั้งนี้เป็นไง ดีงามราบรื่นนะ เจอคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอ่าเรามาหุ้นส่วนกันนะอ่าหุ้นส่วนกับเรามาลงหุ้นกับ คู่ครองคนรักได้หมด ดีงามครับได้เงินได้ทองเป็นรางวัลครับ แต่หากพฤหัสเสียหายล่ะก็ต้องบอกว่า หากจะมีการเริ่มต้น ลงทุนจะเป็นคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา ก็ต้องระวังความเสียหายทางการเงินที่จะเกิดขึ้นครับอย่างนี้เป็นต้นครับ นะ ทีนี้ พระเสาร์ล่ะเป็นใครนะ พระเสาร์เนี่ยมาจากที่มังกรครับภพสหัชชะครับสหัชชะแปลว่าการติดต่อสื่อสารสหัชชะแปลว่าเพื่อนสหัชชะแปลว่าญาติ นะครับ มาอยู่ในพันธุอ่าพันธุแปลว่าอะไรฮะพันธุเนี่ยแปลว่า บุคถ้าเป็นบุคคลนะ คนในครอบครัวฉัน พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่พี่น้องคนในครอบครัวฉันนะ แต่ถ้าหากเป็นหลักทรัพย์ล่ะ พันธุหมายถึงบ้านที่ดินยานยนต์ครับ นะครับนะฮะ ถ้าเอาสองเรือนพระหัสเสาเนี่ยมาอยู่ในภพพันธุเนี่ยเหมือนกับ อาจจะมีเหตุติดต่ออะไรกับคนในครอบครัวเพื่อเพื่ออะไรบางอย่างครับ นะ ทีนี้แล้วเพื่ออะไรล่ะ อาจจะติดต่ออะไรกับคนในครอบครัวเพื่ออะไรฮะเพราะว่าดาวพันธุมาอยู่ในบ้านพฤหัส ปุตตะ ติดต่อกับคนในครอบครัวติดต่อกับญาติติดต่อกับเพื่อนทำอะไร เริ่มกระทำการอะไรบางอย่าง อย่างนี้เป็นต้นครับ นะเริ่มกระทำการอะไรบางอย่างเพราะว่าเขาเป็นการเริ่มต้นอ่ะคุณอาจจะติดต่อครอบครัวเฮ้ย ฉันขอช่วยเรื่องของอะไรฮะเรื่องของ การลงทุนอะไรใหม่ๆไหมก็ถ่ายได้ครับนะฮะตรงนี้ตีความได้เยอะนะครับนะฮะผมพยายามจะยกตัวอย่างให้มากที่สุดเพื่อให้คนได้เราอืมฉันเป็นอย่างนี้ฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะหรืออาจจะเรียกว่า พันธุเนี่ยแปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์นะฮะ อาจจะมีการติดต่อเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยที่ดินหรือยานยนต์ก็ได้นะฮะไอ้คำว่าบ้านเนี่ยมันแปลว่าที่พักอาศัยเฉยๆก็ได้หรือสต็อกสินค้ายังได้เลย นะฮะฉันจะไปเช่าอาคารโรงเรือนเก็บสินค้าเงี้ย อันนั้นก็พันธุนะฮะ อาคารโรงเรือนอะ บ้านที่ดินยานยนต์คืออาคารโรงเรือนร่วมด้วย มีการติดต่อเรื่องของบ้านอาคารโรงเรือนติดต่อกับยานยนต์ติดต่อเรื่องของที่ดินอย่างนี้เป็นต้นในในเหตุนี้อาจจะมีญาติหรือเพื่อนร่วมกระทำการก็ได้หรือคนในครอบครัวเริ่มกระทำการก็ได้ บางคนอาจจะเรียกว่าไปติดต่อคือมีญาติของฉันมี ฉันเนี่ยมีญาติอยู่คนหนึ่งเขามีที่ดินอย่างเงี้ยติดต่อที่ดินของเขาเพื่ออะไรฮะเพื่อประกอบกิจการอะไรบางอย่างไหมเขามีบ้านว่างอยู่หลังนึงขอยืมขอขอเช่าก็ได้ขอเช่าเพื่อติดต่อลงทุนกระทำการอะไรบางอย่าง นะหรือ ขอยืมยานยนต์อย่างนี้ก็ได้เพื่ออะไรบางอย่างเช่นอ่ะจะทำการค้าเงี้ยอืมไม่มีรถกระบะเฮ้ยช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงนี้ดาวเสาร์อยู่เงี้ย ไปยืมรถเขาบ่อยก็ได้ฮะยืมรถกระบะหน่อยดิทำไมเอามาขนของเออฉันจะไปทำเนี่ยฉันริเริ่มอะไรบางอย่างเนี่ยฉันเริ่มลงทุนอะไรบางอย่างเนี่ย ยืมหน่อยได้ป่ะยืมรถหน่อยได้ป่ะเอาไปเอาไปส่งของก่อนและอะไรฮะเดี๋ยวถ้ามันโอเคเนี่ยฉันค่อยซื้อใหม่ตอนนี้ยังไม่อยากลงทุนเต็มเนื้อเต็มตัวอ่ายังไม่อยากลงทุนเต็มเนื้อเต็มตัว และอีกเหตุหนึ่งก็ได้ฮะ มีคำว่าติดต่อสื่อสารอะไรเกี่ยวกับพันธุเนี่ยเกณฑ์นี้ซื้อบ้านซื้อที่ซื้อยานยนต์ก็ได้ครับ นะฮะเพราะมีการติดต่ออะไรเกี่ยวพันธุติดต่อเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์และอะไรฮะ แต่ครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นไง นะฮะพันธุก็มาอยู่นะฮะราหูที่เป็นพันธุเนี่ยก็มาอยู่ในภพ ริเริ่มอ่ะ นะฮะและ ริเริ่มเนี่ยก็ไปสู่ภพปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่สู่คู่สัญญาไงซื้อบ้านเนี่ยลงตัวเลยซื้อบ้านติดต่อเรื่องบ้านบ้านไปไหนบ้านใหม่ๆบ้านที่จะซื้อเข้ามาใหม่อันนี้จะเป็นบ้านใหม่บ้านเก่าได้หมดนะครับรถใหม่รถเก่าได้หมดนะครับนะฮะนะฮะ มีการริเริ่มอะไรเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ไหมแล้วเงินเงินทองทองฉันเนี่ย นะฮะก็ไปอยู่ในภพปัตตนิธนาคารก็เป็นคู่สัญญานะบางคนบอกฉันไม่กู้ธนาคารหรอกฉันอาจจะไปยืมญาติยืมเพื่อน เอามาลงทุนกับบ้านกับยานยนต์ที่ฉันจะซื้อมาใหม่อ่ะแล้วค่อยไปเคลียร์ตรงนั้นก็ได้อย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะฮะทีนี้ อันนี้คือพระพระเสาร์เอ่ยราหูเอ่ยพระรหัสเอ่ยดีงามนะ แต่หากพระเสาร์เสียล่ะ นะฮะก็ต้องบอกว่าให้ระวังความเสียหาย พันธุครอบครัวฉันมีเหตุอะไรเดือดร้อนแล้วอะไรฮะสหัสชะไปอยู่ฉันก็เลยต้องวิ่งเต้นให้กับเขา หรือบ้านที่ดินยานยนต์ที่มีอยู่เกิดความเสียหายอะไรบางอย่างและยังไงฮะฉันก็ต้องไปวิ่งเต้นแก้ไขปัญหาเหล่านี้ใช่ไหมใช่ครับ นะฮะใช่ครับนะฮะทีนี้ถ้าหากราหูเสียล่ะ นะครับถ้าราหูเสียเนี่ย ก็ต้องบอกว่าการเริ่มต้นครั้งนี้ ระวังให้ดีครับ มันจะต้องมีอะไรที่ผิดพลาดแล้วล่ะ นะครับมันจะต้องมีอะไรที่ผิดพลาดแล้วล่ะ ก็ไปหาทางแก้ไขครับมองให้ดีๆคุณจะเก่งที่สุดล่ะครับเพราะอะไรฮะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณ นะฮะคุณจะรู้ดีว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ย มันมีจุดเสียหายแล้วล่ะไปหาให้เจอและแก้ไขมันก็จบจบกันไปครับแต่หากราหูดี ก็ต้องบอกว่าอืมเหตุเนี้ยราบรื่นดีนะอืมนะเหตุการลงทุนครั้งเนี้ยนะฮะบางคนเนี่ย พันธุไปอยู่ในปุตตาเนี่ย เช่าออฟฟิศใหม่ก็ได้ฮะ เช่าหอพักใหม่ก็ได้ให้ใครบางคนอยู่ให้ลูกให้อะไรอยู่อย่างเงี้ยก็ได้นะฮะ ซื้อรถให้ลูก นะอย่างนี้ได้หมดฮะให้ตัวเองก็ได้ให้บุตรบริวารก็ได้อย่างนี้เป็นต้นครับนะเป็นเรื่องของฉันหรือไม่ก็บุตรบริวารนี่แหละ นะโดยมีคำว่าพันธุมาเกี่ยวข้องพันธุคือถิ่นอยู่อาศัยบ้านหรือว่ายานยนต์นะงานนี้เท่ากับว่าลัคนาพิจิกเนี่ย น่าจะมีเหตุติดต่ออะไรเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ในหกเดือนแรกเนี่ยนะและมีคำว่าคู่สัญญาเข้ามาเกี่ยวข้อง นะการไปเช่าหอมีคู่สัญญาไหมมีสิเจ้าของหอนั่นน่ะ นะนะไปซื้อรถก็ไฟแนนซ์แหละคู่สัญญาคุณนะเฮ้ยฉันซื้อฉันซื้อเงินสดอาจจะไปเอาเงินสดจากญาติจากเพื่อนก็ได้นะเนี่ยมีสหัสชะอยู่เงี้ยนะสหัสมีคำว่าเพื่อนหรือญาติเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ ไม่ยืมธนาคารก็อาจจะยืมบุคคลอันเป็นเรียกว่าเป็นญาติหรือเป็นเพื่อน เพื่อเอามาเคลียร์ตรงนี้ ฉะนั้นคู่สัญญาทางการเงินคุณก็คืออ่าสหัสชะก็คืออาจจะเป็นญาติเป็นเพื่อนหรือไม่ก็เป็นธนาคารอย่างนี้ก็ได้ครับนะในหลักๆเนี่ยอยากจะให้ดูพระรหัสตรงนี้มากกว่าครับ เพราะว่าเป็นจุดสำคัญครับนะหากพระรหัสดีงามบอกได้เลยนะพิจิกการเงินคุณจะดีงามครับแต่หากพระรหัสเกิดความเสียหายพิจิกคนนั้นก็อาจจะมีมีเรื่องเดือดร้อนทางการเงินเข้าสู่ดวงชะตาละ นะครับนะฮะทีนี้ความเดือดร้อนหรือความดีงามก็ช่างเถอะ มันไม่ใช่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเล็กกลางใหญ่ นะฮะก็ให้นึกถึงว่าคนยืนอยู่กลางกลางแจ้งก็ได้แล้วมีฝนตกลงมานะฮะ ยืนอยู่กลางแจ้งฝนตกเป็นไงเปียกทั้งตัว บางคนบอกฉันฉันรู้ดีฉันรู้ก่อนฉันไปแอบอยู่ในศาลาก็เปียกเล็กๆน้อยๆบางคนบอกฉันรู้ตั้งนานแล้วไปหลบอยู่ในบ้านเงี้ย ฝนตกมาไม่เปียกถ้าฝนนั้นเป็นสิ่งเลวร้ายไอ้คนอยู่อยู่กลางแจ้งเป็นไงเละ คนรู้ตัวหน่อยนึงก็ไปหลบในศาลาก็เสียบ้างไม่เสียบ้างคนอยู่ในบ้านแม่ฝนตกมาไม่เปียกเลยก็ไม่เดือดร้อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นอ่ะหากพระรหัสดีงามเนี้ย ยืนอยู่กลางแจ้งเป็นไงรับเต็มเต็มเลยทั้งเนื้อทั้งตัวโอ้โหก้อนมันเริ่มเลยนะทีนี้ไปอยู่ในศาลาแม่เสียดายไม่ได้ออกไปกลางแจ้งนะก็อย่างน้อยก็ได้มาบ้างแหละแต่คนอยู่ในบ้านอันนี้เศร้าหน่อยนะอันนี้เศร้าหน่อยคือแทบไม่ได้อะไรเลยแต่ก็ถือว่าไม่เสียนะอย่าลืมสิอ่าอยู่ในบ้านอ่ะแต่อย่างน้อยก็ไม่เสียนะฮะคืออยู่ในบ้านเนี่ยถ้าเป็นเรื่องร้ายก็ถือว่าโชคดีไปหลบภัยได้ทันแต่ถ้าเป็นโชคลาภแล้วอยู่ในบ้านก็ ก็ไม่ได้เขาได้กันนะฉันไม่ได้อะอารมณ์นั้นแหละอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย เราดูไม่รู้หรอกว่าใครยืนอยู่ตรงไหน แต่อะไรฮะแต่รู้ว่าดี <coughs> หรือว่าร้ายเราพอใช้ทักษะจับพระรหัสบดีองค์นี้ได้ครับนะฮะทักษะเนี่ย มันเรียนรู้ได้ไม่ยากถ้าเอาแค่ดีร้ายนะแต่ถ้ารู้ลึกอ่ะ ก็ต้องเรียนกันแบบอืมลึกซึ้งหน่อยนะเขามีคำทำนายทักษะนี่มีคำทำนายที่หลากหลายครับ นะหลากหลายมากแต่ถ้า <coughs> เอาแค่ดีกับร้ายเนี่ย เรียนรู้ได้ไม่ยากครับท้ายคลิปผมก็มีวิธีการหาให้ถ้าสนใจก็ไปเรียนรู้เอานะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องคู่ครองของลัคนาราศีพิจิกกันนะครับนะฮะด้านคู่ครองเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คู่ครองของลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็คือราศีพฤษภนี่แหละนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าภพคู่ครองนะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้มีพระรหัสมาสถิตเล็งดวงชะตาฉันล่ะนะครับ พระรหัสเป็นใครพระรหัสมาจากที่ราศีมีนครับนะฮะมาจากราศีมีนแล้วก็มาจากราศีธนูก็อย่างที่บอกฮะธนูก็มาจากการเงิน มีนก็มาจากปุตตะ ปุตตะแปลว่าการริเริ่มไง นะมีเหตุริเริ่มอะไรเกี่ยวกับคู่ครองไอ้เรื่องคู่สัญญาเราคุยไปแล้วนะอันนี้เราคู่ครองล้วนๆเลยนะฮะ มีการริเริ่มอะไรเรื่องคู่ครอง เท่ากับว่าลัคนาราศีพิจิกในหกเดือนแรกเนี่ย นะฮะ มีเกณฑ์ว่าจะมีคู่ครองใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมีการเริ่มต้นอ่ะมีการเริ่มต้นเรื่องคู่ครองมีการเริ่มต้นเรื่องความรัก นะฮะนะฮะตรงเนี้ย หากพระรหัสดีงามนะนะ ความรักของลัคนาราศีพิจิกเป็นยังไงราบรื่นแม่ราบรื่นเลย นะฮะราบรื่นตรงนี้เคยเจอนะตรงนี้เคยเจอเคยเจอตัวเป็นๆเนี่ยนะเหมือนกับ คู่ครองความรักความรักที่ฉันเลิกลาไปแล้ว นะวันนี้เดี๋ยวนี้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อย่างนี้เคยเห็นตัวเป็นๆมาแล้วครับก็ถ่ายได้มีการเริ่มต้นอ่ะเขาไม่ได้บอกว่าเริ่มต้นอะไรกับใครเขาบอกเฉยๆว่ามีการเริ่มต้นด้านความรักจะเป็นความรักเก่าที่เลี้ยวกลับมาหาใหม่หรือไม่ได้เลี้ยวหรอก ใหม่ๆเลยถอดด้ามเลย นะเจอแบบใหม่ๆเลยอ่าอันนี้ก็ถ่ายได้เท่ากับเป็นจุดที่ว่ามีการเริ่มต้นในด้านความรักของลัคนาราศีพิจิกครับ อย่างนี้เป็นต้นหากพระรหัสดีงามนะนะเริ่มต้นใหม่เนี้ย หอมหวานสดชื่นนะคนเก่าอาจจะเลี้ยวกลับมาคบกันใหม่หรือไปเจอคนใหม่เลยจะเจอคนใหม่จะเจอคนเก่าจะเจอยังไงก็ช่างความรักของลัคนาราศีพิจิกหากพระรหัสไม่เสียหาย หวานชื่นครับ นะหวานชื่นครับแต่หากพระรหัสเสียล่ะ นั่นนะสินะ หากพระรหัสเสียหายก็ต้องบอกว่า อืมเริ่มต้นความรัก ก็มีอุปสรรคละทีนี้อย่างนี้เป็นต้นครับนะ หรือจะเรียกว่า เริ่มต้นความรักครั้งนี้ผู้หลับเกิดพระรหัสเสียนะ ผู้หลับเกิดเริ่มต้นความรักครั้งนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย อ่าอย่างนี้ก็ได้หรือเริ่มต้นความรักครั้งนี้ ติดปัญหาแบบนั้นติดปัญหาแบบนี้อย่างนี้เป็นต้นครับนะบางคนรักใหม่อุตส่าห์จะเลี้ยวกลับมา ติดอุปสรรคอะไรบางอย่างอ่าอาจจะผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เฮ้ยเลิกลาไปแล้วนี่ก็ดีอยู่แล้วนี่เลิกกันน่ะอ่าแล้วจะมารักกันนะรักกันรักกันใหม่เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเออผู้ใหญ่ขัดขวางอ่ะอันนี้ก็ทายได้ครับหากพระรหัสเสียนะเออหากพระรหัสเสียนะนะครับนะฮะหรือไปเจอคนใหม่เลยผู้หลักผู้อ่าผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าอืม ดูแล้วไม่ไม่เข้าท่านะแต่คนนี้ใหญ่คนเนี้ยเออไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะขัดขวางแล้วเจอผู้หลักผู้ใหญ่ขัดขวางความรักแล้วอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะหรือผู้ใหญ่ไม่เกี่ยวนะเป็นอย่างอื่นก็ได้ฮะ พระรหัสเสียนะ ไปเจอรักใหม่หรือคนเก่ากลับมาเนี่ยนะเจอปัญหาเข้ามาเงี้ย ไม่ราบรื่นอ่ะเออเออไม่รู้ว่าปัญหาอะไรก็เรื่องของคุณอะแต่ละคนปัญหาไม่เหมือนกันเนี่ย ไม่ราบรื่นด้านความรักครับ นะฮะถ้าพฤหัสดีความรักไม่ว่าจะเก่าใหม่อะไรก็แล้วแต่นะฮะราบรื่นดีครับพฤหัสเสียความรักไม่ราบรื่นนานาประการล่ะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาลัคนาราศีพิจิกนะฮะในหกเดือนแรกครับนะฮะหกเดือนแรกไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกครับเพราะดาวอยู่มานานๆแล้วล่ะอยู่ตั้งแต่หกเจ็ดแล้ว ในพฤษภาหกแปด พฤหัสอ่าเสาร์ราหูพฤหัสเนี่ย จะย้ายหมดครับเรียกว่าดาวเดือนเขาย้ายของเขาอยู่แล้วและดาว ดาวปีย้ายร่วมด้วยเรียกว่าล้างกระดานเลยนะในครึ่งปีหลังของปีหกแปดเนี่ยเป็นคำทำนายที่เรียกว่าล้างไพ่ทายกันใหม่ เรียกว่าใหม่หมดจดถอดด้ามเลยนะมีเหตุเปลี่ยนแปลงในชีวิตของทุกๆคนแบบชัดเจนหน่อยครับนะฮะน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีพิจิกทายหกเดือนแรกครับสวัสดีครับ